รับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ จะเป็นแบบไหนดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ รวมถึงมาอัปเดตราคานะครับเหรียญที่รับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยที่รับซื้ออยู่นะตอนนี้นะ เดี๋ยวมาอัปเดตราคาล่าสุดให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะขายพระเครื่องนะครับ หรืออยากจะขายเหรียญนะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อยู่บนหน้าจออยู่แล้วนะครับ คิว อาร์ Code สแกน ไลน์ คิว อาร์ Code ได้นะครับ หรือไม่ก็ พิมพ์เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดนำหน้านะ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เอ็น เอฟ เอ็ม เอฟ เจ นะครับ เหมือนบนหน้าจอเลยนะ ก็ขึ้นบนหน้าจอนะครับ หรือถ้าแบบว่าถ้าไม่ได้เล่น ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าหก นะครับ ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าหก นะครับ โทรมาได้นะครับ เบอร์นี้จะแอดไลน์ก็ได้นะ เบอร์นี้ก็แอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ผมรับซื้อนะครับ ทั้งเหรียญเก่านะครับ แล้วก็พระเครื่องนะครับ แบงก์เก่า พระใหม่ พระนิยม พระไม่นิยม พระกล่อง พระบูชา ผมรับซื้อหมดนะครับ ผมรับซื้อหมดนะ นะครับ รับซื้อด้วย เงินสดนะครับ ถึงบ้านนะ ถ้าเกิดว่ามีพระเครื่องมีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขายนะครับ ก็โทรมาคุยกันได้นะ ถ้าไม่ได้เล่นไลน์ แต่ถ้าเล่นไลน์ก็ถ่ายรูปส่งมาก่อนได้นะครับ ถ่ายรูปคร่าวๆส่งมาก่อนได้นะ นะครับ แล้วก็ค่อยโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องแรกก็เหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกก็ผมก็จะมีเหรียญแปลกๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่เหรียญที่ผมถืออยู่นะครับ นี่เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่บางคนมองว่ามันแปลกนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ มองว่าเหรียญแบบนี้แปลกแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม มีรอยมีหลุมมีอะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับมีคนสงสัยนะว่าแบบนี้มันเป็น error coin หรือเปล่านะครับ หรือเป็นเหรียญที่แบบผิดพลาดจากการผลิตหรือเปล่านะ เหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ผิดพลาดจากการผลิตแน่นอนนะครับ เหรียญแบบนี้ก็คือเหรียญที่แบบ โดนมนุษย์ทำขึ้นครับ หรืออาจจะโดนรถทับรถเหยียบอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ไม่ใช่แบบที่ทางร้านรับซื้อนะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะนะครับ ทางร้านรับซื้อต้องต้องเป็น error error coin จริงๆนะครับ หรือผิดพลาดจากการผลิตจริงๆนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ผมมองว่ามันไม่ใช่เกิดผิดพลาดจากการผลิต ก็ยังไม่มีราคานะ ยังไม่มีราคานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ มีคนส่งรูปมาให้ดูเยอะมากๆนะครับ เหรียญที่ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรอยขูดๆ เป็นรอยหลุมๆอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ ก็ลองส่งรูปมาให้ผมดูก่อนได้นะ ผมก็จะบอกให้ว่าอันไหนที่ผมรับซื้อได้ อันไหนที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่า นะครับ ส่วนอีกเหรียญนึงนะครับ ที่ มีคนถามมาบ่อยๆนะครับ ก็คือเหรียญที่เป็นขอบสอง ขอบสองสองซ้อนกันนะครับ ขอบซ้อนกันนะพูดผิดอ่ะขอบซ้อนกันแบบนี้นะ เป็นสองขอบแบบนี้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้มันเป็น error coin ก็จริงแต่ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับไอ้พวกสองขอบแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยด้านหน้าด้านหลังมีสองขอบอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะ ซึ่งก็ถามว่าพบเจอเยอะไหมก็พบเจอได้ประมาณนึงนะครับสำหรับเหรียญสองขอบ แบบนี้ที่มันซ้อนกันแบบเนี้ยสองขอบที่เป็นซ้อนๆกันแบบเนี้ยนะครับ พบเจอได้ประมาณนึงนะ แต่ถามว่ามีราคารับซื้อไหมยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีแต่ถามว่าเก็บสะสมไว้ได้ไหมก็เก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญ error coin นะครับ มันเป็นเหรียญที่เกิดผิดพลาดจากการผลิตนั่นเองนะครับ แบบนี้ก็เก็บสะสมได้ถ้าเราชอบนะครับ เราเก็บสะสมได้นะครับอ่ะ โอเค ไปต่อที่เหรียญต่อไปแล้วกันนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญแปลกๆให้ดูอีกสักเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ สองเหรียญนี้เห็นไหมสีแตกต่างกันเห็นไหมครับ สีแตกต่างกันเห็นไหมอันนี้จะออกเป็นสีทองทองนี้ออกเป็นทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลองดูนะครับพลิกด้านหลังนะครับ เป็นปีพศเดียวกันด้วยนะครับ เป็นปีพศเดียวกันด้วยเห็นไหม นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเหรียญซ้ายมือเนี่ยสีมันจะออกเป็นแบบสีทองทองใช่ไหมครับ แบบนี้เห็นไหม สีออกเป็นแบบเนื้ออลูมิเนียมบอลทองหรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เกิดจากการเก็บรักษานั่นเองนะครับ ที่เป็นผิวอย่างเงี้ยหรืออาจจะโดนสารเคมีหรือโดนน้ำยาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะมันเลยเป็นสีแบบนี้ ไม่ได้แปลกนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญปกติที่เป็นทองแดงเห็นไหมครับอ่ะ เหรียญซ้ายมือก็เป็นเหรียญที่มันไม่ได้แปลกอะไร ยังไม่มีราคาเหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่าพบเจอได้บ่อยนะ ผมเลยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเผื่อบางคนจะได้แบบ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ จะได้แบบแบ่งปันความรู้ไปด้วยกันนะ จะได้รู้ว่าไหนมันเป็นเหรียญแปลกเหรียญไม่แปลกเหรียญที่แบบว่าคนทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้แยกกันได้นะครับ แต่ถ้าแยกไม่ได้จริงๆก็ส่งรูปมาถามผม ผมก็บอกให้นะครับ โอเคมาถึงเหรียญที่ผมรับซื้อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับแป๊บหนึ่งนะอ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะ ซึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อย สามสิบเก้าเนี่ยนะครับจำนวนการผลิตเยอะมากนะครับเยอะมากนะจะให้รับเหรียญธรรมดาก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยจะรับเป็นบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกแตกอย่างนี้นะครับบล็อกแตกอย่างนี้นะครับนี่ บล็อกที่เป็นบล็อกแตกนะครับเป็นบล็อกชำรุดนะครับเป็นบล็อกที่มีเนื้อเกินมาอย่างนี้ที่ผมจะรับซื้อนะในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับแบบนี้ นะครับ นี่ ผมจะส่องให้ดูนะครับ จะเป็นเนื้อแตกอย่างนี้เลยนะครับ เหรียญแบบนี้เป็น Error Coin แน่นอนนะครับ เป็นที่บล็อกนะครับ เป็นที่บล็อกนะนะครับ อย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ส่งมาขายได้เลยนะ ผมรับซื้อตลอดนะครับ ผมรับซื้อตลอดนะสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ วิ้งวิ้งอะไรเงี้ย ก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญหนึ่งก็ประมาณเหรียญละห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญบล็อกนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ถ้าสภาพลดหย่อนลงไปก็ราคาก็ลดหย่อนลงไปตามสภาพเหรียญนะครับ ราคาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ที่สภาพเป็นหลักเลยนะนะครับ ถ้าสภาพสวยก็ราคาจะดีนะครับ แต่ถ้าสภาพมันผ่านการใช้งานสภาพเยินๆเนี่ยราคามันก็จะต่ำลงไปตามสภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าเหรียญเหมือนกันนะครับ ปีพศเดียวกันจะราคาเท่ากันไม่ได้นะครับ จะไม่ได้นะ ต้องดูที่สภาพเหรียญเป็นหลักเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ถ้าใครมีเนี่ยนะครับ ส่งมาขายผมได้เลยนะครับ ผมรับซื้ออยู่นะ แบบนี้เลยนี่ที่มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมคิดว่าเห็นนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้เห็นป่ะครับ ชัดเจนนะนะครับ แบบนี้เห็นไหมนะครับ ผมก็จะส่องให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือเหรียญที่เป็น Error Coin ที่ผมรับซื้ออยู่นะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีเหรียญแบบธรรมดาที่ผมรับซื้อให้ดูเหมือนกันนะครับ ที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ หาง่ายด้วยนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ที่แบบดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็นเหรียญปีสามเก้าเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปีสามเก้าแบบธรรมดา ซึ่งแบบธรรมดาแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับ ถ้าเป็นปีสามเก้าเป็นที่แบบบล็อกไม่แตกนะครับ เห็นไหมเนี่ยนะครับ เหรียญซ้ายมือจะเป็นแบบที่รับนะครับ เหรียญขวามือจะเป็นแบบธรรมดานะครับ นี่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ซ้ายมือจะเป็นบล็อกแตกตรงนี้นะครับ นี่ขวามือคือเหรียญธรรมดา ไม่มีบล็อกแตกไม่มีอะไรยังไม่รับนะ จะรับแต่ที่เป็นบล็อกแตกอย่างนี้เท่านั้นนะครับ อ่า เพื่อความชัดเจนก็เลยเปรียบเทียบให้เห็นนะสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่เหรียญที่ผมดูแค่พศแล้วก็รับซื้อทันทีนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบเนี้ยนะครับ หาง่ายมากๆนะครับ หาง่ายนะนะครับสำหรับผมนะหาง่ายมากนะครับนี่ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ แบบนี้นะครับ ดูแค่พศรับซื้อทันทีเลยนะครับ ดูแค่ตรงนี้เป็นปีสามสิบปุ๊บรับซื้อทันทีเลยนะครับ รับซื้อทันทีเลย ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆนะครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทนะนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านใช้งานหรือลดหรือสภาพไม่สวยก็ราคาจะลดหย่อนลงไปตามสภาพนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ที่ทางร้านรับซื้ออยู่นะ เหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยจำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับห้าล้านเหรียญนี่ถือว่าเยอะเลยนะนะครับสำหรับปีสามสิบแบบนี้ ซึ่งทางร้านก็รับซื้ออยู่นะครับ รับซื้ออยู่ตลอดนะครับ รับซื้ออยู่ตลอดนะ แต่ราคาอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงนะครับ ตาม สภาวะเศรษฐกิจนะครับ หรือความต้องการของตลาดนะนะครับ ก็ลองเอามาเช็คราคากันได้นะนะครับ นี่เนี่ยอย่างเหรียญขวามือเนี่ยนะครับ เห็นปะขวามือก็เป็นปีสามสิบเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่เป็นสภาพผ่านการใช้งานเยินๆอย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลดหย่อนลงไปนะครับ อ่าลดหย่อนลงไปนะ นะครับ ราคาจะต่างกันนะครับสำหรับเหรียญผ่านใช้กับไม่ผ่านใช้นะครับ เหรียญสวยกับไม่สวยนะ เหรียญซ้ายมือคือเหรียญสวยเดิมๆนะครับ เหรียญขวามือคือเหรียญผ่านใช้นะในปีสามสิบนี่ผมเทียบ ให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ จะได้รู้นะว่าประมาณไหนนะครับ เห็นปะปีสามสิบเหมือนกันนะครับ แต่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะ ต้องดูที่สภาพเหรียญเป็นหลักเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย ชัดเจนนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูชัดเจนนะ เพราะว่าบางคนชอบเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเหรียญมันปีเดียวกันต้องราคาเท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า นักสะสมนะครับ เขาต้องการเหรียญที่มันสวยอยู่แล้วนะครับ คนซื้อไปก็ต้องการเหรียญที่มันสวยๆ แต่ถ้าเหรียญไม่สวยเนี่ยราคามันก็ลดหย่อนลดหย่อนลงไปนะครับ ตามสภาพเหรียญเลยนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆหรือใครนะครับ มีเหรียญแบบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบนะครับ หรือเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามเก้าที่เป็นบล็อกแตกแบบนี้นะครับมาที่เป็นบล็อกแตกแบบนี้นะครับนี่ ถ้าใครมีนะครับสองเหรียญแบบนี้นะก็ ส่งรูปมาได้นะครับ ส่งรูปมาได้นะ ที่หน้าจอเลยนะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับ อยู่มุมบนขวามือเนี่ยนะครับ ก็สแกนมาได้นะ เป็น ไลน์ นะครับ ก็สแกนเข้ามาได้ นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ มีแอดนำหน้านะ มีตัวแอดนำหน้านะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอ็น เอฟ เอ็ม เอฟ เจ นะครับ บนหน้าจอเลยก็มีให้พิมพ์ตามอยู่แล้วนะครับ ก็ กดมาได้นะครับ ใช้ คิว อาร์ code ค้นหาได้ หรือไม่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับ ไม่สะดวกเล่น ไลน์ หรือไม่มี ไลน์ อะไรก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ จะโทรมาก็ได้ หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ก็ส่งรูปเหรียญที่ผมต้องการที่ผมประกาศรับซื้อไว้ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะขายพระเครื่องก็ส่งรูปพระเครื่องมานะครับ ผมรับหมดนะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าตอนไหนที่ผมรับซื้อนะครับ ผมประกาศรับซื้อผมก็รับซื้อนะนะครับ แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยถ้าคุณไปดูที่อื่นมานะครับ และราคาเวอร์ๆอะไรเงี้ย แล้วทางผมอาจจะไม่ได้รับนะ เพราะว่าแต่ละช่องก็รับซื้อไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องแยกแยะด้วยนะนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่ามีหลายหลายคนเนี่ยดูช่องนู้นช่องนี้มาแล้วก็ส่งมาขายช่องผมนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันคนละช่องกันนะครับ ผมไม่เคย อันไหนที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อ หรือไม่ใช่ราคาที่ผมประกาศรับซื้อไปเนี่ย ผมก็ไม่รับซื้อนะ อันนี้ต้องเคลียร์ให้เข้าใจตามนี้เลยครับ ผมรับซื้อหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับ หรือเป็นพระเครื่อง พระเครื่องเก่า พระใหม่ พระเก่า พระนิยม ไม่นิยม พระย่อย พระอะไรอย่างเงี้ย ผมรับซื้อหมด หรือว่าจะให้ผมไปเหมาพระที่บ้าน ผมก็รับนะครับ อ่า พระที่คนอื่นเขาแบบไม่ได้เล่นกันอย่างเงี้ย ผมก็รับเหมาได้นะครับ รับเหมาได้ถ้าอยากขาย ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นเงิน ถ้าคิดว่า เราไม่ได้ใช้แล้วเก็บไว้ก็แบบไม่ได้ใช้อะไรพระเครื่องอยากเปลี่ยนเป็นเงินหรือไม่อยากหรือไม่บางคนเปลี่ยนศาสนานะครับเปลี่ยนศาสนาเขาก็จะไม่เก็บพระเครื่องแล้วนะครับก็ดีกว่าเอาไปบริจาคนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาพระไปบริจาคที่วัดเอาไปยกให้ที่วัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความสะดวกบางคนอยากทำบุญนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นเงินนะครับให้นึกถึงผมเลยนะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับพระที่เราแบบไม่อยากเก็บแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่าเอาไปทิ้งหรือเอาไปทำอะไรอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่านะนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับด้วยเงินสดนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับไม่มีเรียกรับเก็บเงินที่ใครไม่มีออกใบรับรองอะไรทั้งนั้นจำไว้อย่างเดียวถ้าคุณจะขายเหรียญหรือพระเครื่องให้ผมคุณต้องไม่เสียเงินให้ผมสักบาทนะครับมีแต่คุณจะได้เงินจากผมเท่านั้นนะครับอันนี้แจ้งแจ้งเตือนให้ทุกคลิปเลยนะครับว่าให้ระวังมิจฉาชีพนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากนะครับตอนนี้ร้านผมรับซื้อจริงนะครับถ้ายังไงก็ อย่าลืมติดต่อมาแล้วกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ